โอ้พี่น้องมารับจ้างหันงานประควา คุณ มันมีเงินใส่ครับผม นี่ คุณ ขยันทำมาหากินครับผมคุณ ไปเรียนยกโป้มั้งไง คุณ คุณครับ งานงานประควาครับผม ของแท้ครับผมนี่ครับนี่ รับจ้างหางานประกอบพี่น้องมันมีเงินใส่มันมีเงินซื้อเรา พี่ใกล้เบิดแล้วครับคุณเดี๋ยวตั้งงาน นี่ครับผม นี่ หนุ่มจอมพลังครับผมนี่ครับนี่พนักงานข้อทีมงานผู้เฒ่า เจ็ดสิบปีครับคุณ คุณ เด้อไปว่ามังหางานข้อน้ำกันนะพี่น้อง หาเงินซื้อเราพี่น้องหาเงินซื้อเรา เปิดลงแล้วครับผมคุณนี่งามไงเลยพี่น้อง คุณพี่น้องอย่างสวยงามเลยครับผม นี่งานนี้ลงแล้วพี่น้อง คุณครับคุณหางานข้อพี่น้อง สีฟิวครับสีฟิวครับงานข้าวคอผม คุณ อันเด้อไปบางมังหันงาความกันได้พี่น้อง เฮ้ย คิดสั่งอะไรครับผมคุณ ร่วมแรงร่วมใจสามัคคีครับผมสิฮักแล้วพี่น้อง ทีมงานหัวเล็กครับคุณคุณ ทีมงานบอกสองเท้าพี่น้อง คุณพี่น้องเออหาแกงสวยงามเลยพี่น้องพูดอ่ะ นี่เหี่ยวออกยางตายพี่น้อง คุณ เดี๋ยวหน่อยเดี๋ยวพี่น้องเอ้ย คอมีหน่อยดอก นี่ จัก จักจักตู้พี่น้อง ร่วมแรงร่วมใจหาเงินใช้นะครับผม ไปวางมากตั้งงานคอน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ พอได้ใส่ได้สวย ร่วมแรงร่วมใจสามัคคีคมตั้งงานคอครับผม มาเด้อพี่วางมานั่นเด้อครับเด้อ คลิปสั่งอะไรครับผมฝากติดตามแม่แฟนนะครับเด้อ ทางช่อง YouTube ครับผม โอ้ทีมงานนกเพนกินน่ะ พูดอะเรียกปูนพี่น้อง ไปที่ลานจอดรถครับผมปูน ฝากแฟนๆติดตามด้วยนะครับทางช่อง YouTube ครับผม ปุ่นมาเด้อพี่น้องไป หาเงินใส่เงินใส่เฮาอ่ะ เด้อมาเด้อ มาเด้อแฟนสุขยัง มามียังวะ ยกโป้ยกโป้แจ้งยกโป้ ปุ่นเออเนี่ยนะครับสวัสดีครับผม นี่ โอ้ ฝากโอกาส ฝนตกน้ำแบงครับผม ฝนตกพี่น้อง ฝนตกยามเบ็นนะครับผม โอ้ยที่นี่ฝนดีครับผม น้ำท่วมตรงแล้วพี่พี่น้องเอ้ย ครับที่สองครับผม ฝนตกบรรยากาศดีพี่น้องเอ็มตกยามบ่ายครับผม เพื่อพี่น้อง ฟ้ามืดมาโดนเลยพี่น้องเอ้ยเพื่อ เพื่อ ฝนตกแห้งๆเลยพี่น้อง ติดตามนะครับเด้อพี่น้องฝนตกครับฝนตกเพื่อพี่น้อง ฟ้าแหลกได้เลยพี่น้องเพื่อเป็นเม็ดเป็นเม็ดพี่น้องเพื่อ โอ้แดงครับ น้ำท่วมมันแย่เลยครับพี่เนี่ยครับผม ฝนตกฝนตก ฝนตกแห้งเลยป่ะ ป่ะ แหมพี่น้องเอ้ย อากาศดีมาเนี่ยฝนตกครับผมแหมพี่น้องเอ้ย ฝากการติดตามด้วยครับเด้อฝนตกครับฝนตกป่ะโอ้ ฝนมาแล้วครับฝนแห้งครับผมเออ เออ ฝากพี่น้องติดตามนะครับเพื่อ แรงมาแล้วครับฝนแรงครับผมฝนแรงครับผม ฝากติดตามนะครับเด้อพี่น้องผมไปตุกสูงครับผมทัดสองครับทัดสอง ไทยเอฟซีครับผมตัวประเทศครับผม แหมฝนตกครับผมเพื่อ โอ้ฝนตกครับฝนดีไหมเนี่ย เจ้า โอ้ฝนตก ร่วมการติดตามนะครับผม ฝนตกครับฝนตก น้ำท่วมไม่น่าแต่พี่น้อง อากาศดีไหมเนี่ย ติดตามไว้เลยครับผม ฝากแชร์เลยครับฝากแชร์เลยครับต่อ ฝากแชร์ด้วยนะครับผม ครับฝากแชร์ด้วยครับฝนตกครับผมฝนตกครับ
ไม่เป็นไรไฟ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมครับผมสวัสดีครับ ฝนตกแห้งๆเลยพี่น้องตอนนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับติดตามด้วยครับ สองแสนสามแสนคนนะครับสวัสดีครับคุณตัวครับผมสวัสดีนะครับ ฝ่ามือประดงครับผมคุณตัวครับคุณตัวมาเด้อพี่น้องมองไปครับ ฝากติดตามด้วยนะครับเด้อคุณตัวครับ เนี่ยไปลง